ครับสวัสดีครับพี่น้อง ชาวมหาสารคามสุขูสุขคนนะครับ ก็ว่าผมมาอีสานอยู่ใหม่ๆเนี่ย อันเว้าไทยบ่สามารถจะเว้าอีสานได้ แต่ผมก็บอกว่าจังไดผมมักคนอีสานหักคนอีสาน ก็อยากจะเว้านี้เว้าน้ำกัน วันนี้ก็พยายามแล้วก็เว้าอีสานจนได้แต่ว่ายังมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง บ่มีคุณครูจักคนเลยมาสอนให้ <laughs> นี่ก็ แต่ว่า ก็ ถือว่า อยากจะมีความรู้สึก เป็นคนอีสานคือกันครับ ท่านสส ครับพี่น้องครับ อันท่านสสแมวนี่นะครับฮู้จักบ่ครับเนี่ย เป็นสสที่สสเขตที่งามที่สุด งามโพดเลยในจังหวัดมหาสารคามนี่ <laughs> เพราะว่ามีผู้เดียวครับ <laughs> มีผู้สาวอีกผู้หนึ่งท่านสสรังสีมานี่ครับ แต่ว่าเปิ้นก็เป็นสสที่งามที่สุดในสารคามประเภทสสบัญชีรายชื่อเด้อครับ <laughs> ครับก็วันนี้สสแมวบอกว่า มีงานเปิดศูนย์ประสานงานครับ ศูนย์ประสานงานของอันสส อันสุกุมารวตีที่ เชียงยืนนี่แหละครับ แล้วก็ ให้มาซอยกันนะปราศัยแล้วก็มีคอนเสิร์ตหมอลำเนาะ คอนเสิร์ตหมอลำแล้วบอกว่า ให้ผมขึ้นมาบนเวทีหมอลำจักหน่อย <laughs> อันนี้แฟนคลับ นี่ตีตัวชั้นหนึ่ง บอกว่าให้ขึ้นเวทีหมอลำจักหน่อยบอกโอ้ผม ล่ำมาได้เด้อครับ <laughs> ว่า มีคุณครูจะสมัครอันสอนล่ำให้ผมบอกครับ <laughs> มาเถอะนานี่จะเว่าอันจะลองจะห้องหมอลำนะครับ แล้วก็เพิ่นว่าล่ำบ่ได้บ่เป็นอย่างมาให้กำลังใจกันมาพี่น้องมากันหลายนะครับ ก็เลยว่า วันนี้ก็จังไดก็มาแล้ว เปิดอันสำนักงานประสานงานก็เปิดแล้ว เปิดเลี้ยงข้าวก็เลี้ยงเรียบร้อยแล้ว ก็เลยขึ้นเวทีหมอลำจังหน่อยเป็นเทื่อแรกครับในชีวิตที่ขึ้นเวทีหมอลำเนี่ย แล้วเทื่อหน้าก็ให้ตัวสอแม่มาลำนำเลยนำ <laughs> ครับก็ มาอีสานเนี่ยก็มีความสุขครับ มาได้กับพี่น้องก็ให้การต้อนรับอบอุ่นนะครับ นะก็เมื่อก่อนที่เว้าบ่ได้ตอนนี้ก็พยายามมาเว้าเป็นไทยครึ่งหนึ่งเว้าอีสานครึ่งหนึ่ง <laughs> ได้บ่ครับจังซี่แม่นคนอีสานบ่ครับ แม่น โอ้นี่ดีใจหลายครับดีใจที่ อยากจะเว้าอีสานเพราะเหตุผลอย่าง พี่น้องก็บอกว่าในประเทศไทยเฮานี่ คนเว้าภาษาอีสานหลายที่สุดในประเทศไทย บ่มีภาษาใดที่จะสู้ได้ เพราะจังใด เพราะว่าพื้นที่อีสานเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีประชากรหลายที่สุดเพราะคนก็เว่าอีสานหลายที่สุดในประเทศไทยอยู่แล้ว แล้วมันบ่แม่นคนอีสานอย่างผมเนี่ยก็ยังยากเว่าอีสานนำ มันก็หลายขึ้นไปอีกนะครับ <laughs> อันนี้ให้ยังให้เปิดงานบ่ <laughs> ว่าเริ่มไปแล้วนึกว่าให้มาล่ำให้มาเป็นหมอลำ <laughs> มาพอพี่น้องจังสี่นะเบิ่งแล้วมันม่วนใจ อยากให้เว้าโดนๆแต่ว่าเบิดเวลาแล้วเบิ่นว่าให้เปิดเวทีหมอลำได้แล้ว ครับก็บอกไทยจักหน่อยบ่ครับ <laughs> ก็ดีใจมากครับวันนี้เห็นพี่น้องมากันพร้อมเพรียงแล้วทำไม เวทีหมอลำแล้วทำไมมีแต่สีแดงทั้งนั้นอ่ะคุณสส ผมก็เตรียมตัวไว้นะครับ จริงๆเสื้อแดงมีอยู่ 2-3 ตัว วันนี้เขาซักก็เหลือแต่แดงผสมดำนิดหน่อย แต่ผมไม่ใช่คนเสื้อดำนะครับ ไม่ใช่พวกชายเสื้อดำนะ โอ้ ดอกไม้ สีเหลืองนี่มันเป็นดอกไม้นะครับบ่แม่นคนเสื้อเหลืองเด้อ <laughs> เอาท่านประธานเอา ท่านแมว อันนี้ดอกไม้สีเหลืองที่บ่เป็นอย่าง นะ ก็ดีใจมากครับเพราะว่ามาทีไรแล้วก็อบอุ่น นะฮะผมคิดว่าเหมือนที่นายกยิ่งลักษณ์ได้พูด ว่าคนอีสานรักท่านท่านก็รักคนอีสาน ท่านนายกทักษิณก็พูดว่า คนอีสานรักท่านท่านต้องรักคนอีสาน ต้องรักคนที่เขารักเรา รักคนที่เขาไม่รักเราจะไปรักทำไมใช่ไหม <laughs> อย่าลืมรักสสแมวของผมด้วยนะครับ <laughs> คราวหน้าอย่าให้ตกนะ เมื่อกี้ไปปราศัยที่นู่นบอกว่าดีใจมากที่ พี่น้องชาวอีสานเนี่ยเลือกมาตั้งแต่พรรคไทยรักไทย มาถึงพรรคพลังประชาชนมาถึงพรรคเพื่อไทย คราวที่แล้วเนี่ยปลื้มใจที่สุดสสอีสานนี้ที่นั่งทั้งหมด126ที่นั่งเป็นพรรคเพื่อไทย104ที่นั่ง อันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของท่านและทำให้เราได้ตั้งรัฐบาลสำเร็จมาดูแลพี่น้องชาวอีสาน ให้มีความสุขทั่วถึงกัน แต่ว่าขอนิดหนึ่งคราวหน้าเนี่ยไม่ขอมาก126เนี่ยขอให้เต็ม126เนี่ยเพียเว้นให้ใครเลยไม่มีประโยชน์ นะครับ ผมอยากจะให้ พี่น้องประชาชนชาวอีสานเนี่ย สร้างชื่อเสียงไปลงในกินเนสบุ๊กว่าสส126ที่นั่งเนี่ยคนอีสานเลือกพรรคเดียวคือพรรคเพื่อไทย126นะ ไม่เคยมีประเทศไหนในโลกทำแบบนี้ได้นะครับ ถ้าเลือกได้126ที่นั่งผมจะมาปลูกบ้านอยู่ที่อีสานหลังหนึ่ง พูดจริงๆ ขอช่วยหาคนช่วยอยู่ให้ด้วย คือคนเฝ้าบ้านอะ <laughs> เพราะว่า อ๋อมีคนสมัครแล้ว สวยด้วย มีคนสมัครแล้วครับงามน้ำเนี่ย <laughs> ครับก็ อันนี้ก็บอกว่ายังไงเราก็หัวอกเดียวกันนะครับ ผมรับรองนะครับผมไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยพี่น้องสงสัยว่าเอ้า คุณมาเชียร์พรรคเพื่อไทยอยู่โครมไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคมันพูดทำไมมันเป็นไม่ได้ครับถูกตัดสิทธิการเมือง แต่ผมก็รักพรรคเพื่อไทยแล้วรักสสเพื่อไทยทุกคนทุกคนนะ ก็อยู่หัวอกเดียวกันกับพี่น้องทั้งหลายนี่แหละที่รักสสเพื่อไทยนะ ก็คิดว่าเป็นสถานที่ที่พวกเราคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องมาฝากผีฝากไข้กับพี่น้องชาวอีสานนะครับให้เป็นแกนนำในการนำพรรคเพื่อไทยเนี่ยให้เป็นรัฐบาลได้ทุกครั้งทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งครับ นะ วันนี้ขออภัยที่ว่าไม่ได้แนะนำท่านสสที่มาอยู่ข้างบน เพราะว่าสสเพื่อไทยเยอะเหลือเกินคืนแนะนำก็ตี 2เดี๋ยวก็ไม่เสร็จ <laughs> ครับผมคิดว่าเป็นเวลาพอสมควรนะครับท่านสสครับ ที่เราจะได้เปิดงานคอนเสิร์ต อะไร คอนเสิร์ตเปิดศูนย์ประสานงานพรรคเพื่อไทยสสสุขุมาวตีสิริโกมุตครับอำเภอเชียงยืน อัน ปันชัยบอกว่าให้ห้องเพลงจะเพลงได้บอ ผมว่ากำลังฝึกห้องหมอลำอยู่แต่ลำมาได้เถอะ ต่อเพลงบ่ต้องต่อได้บ่ห้องเลยบ่ ดนตรีนี่เล่นตามผม นะครับ
เอาดนตรีเตรียมเล่นตามหน่อยครับคลอคลอคลอ
เขาอัน <laughs> บ่ได้บ่แมนเป็นนักห้องเลยครับ แต่ว่า ห้องเพลงก็ส่วนมากจะห้องเพลงตอนดึกๆตอนที่พี่น้องจะเมื่อบานแล้วนั่นแหละ <laughs> เพราะว่าตอนหัวค่ำในห้องบ่ได้เพิ่นจะเมื่อบานกันตอนหัวค่ำ <laughs> ลองเพลงเพลงหนึ่งเป็นเพลงเก่าพี่น้องยัง นี่ตั้งนานนี่ยังบ่เคยเถอะ ผมก็ยังบ่เคยเถอะก็มีเพลงนี้แล้ว แดนนี้มีกระท่อมไพรสุขกว่าแดนไหน ในพนาป่านนี้ปานว่า ดังจะเป็นกระท่อมราชาดีกว่าแดนไหนในล่า ป่าเขาลำเนาไพร ฟังเสียงพินก็พายสี ดังหนึ่งมโหรีเป็นดนตรีขับขานมาให้ เวียงวังทองก็รองกระท่อมไพรมีป่าเป็นรั้วกว้างใหญ่แดนไพรนี่เป็นประหนึ่งธานี มีแต่เราเหงาใจดังว่า ชวนฉันหน้า อนาจใจแสนทวี ยังขาดนางเป็นราชินีถ้าหากแม้นมีกระท่อมไพรนี้สุขสมปอง เริ่มตอนท้าย ท่อนท้ายท่อนหนึ่งลืมเดี๋ยวมาคราวหน้าร้องต่อครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับเปิดก็เปิดแล้วนะครับเพลงก็ร้องได้ท่อนหนึ่งก็ขอไปท่อนหลังมันจำไม่ได้ครับช่วงหลังนี่หมอห้ามร้องเพลง เพราะว่าขึ้นมาร้องทีไรนักร้องอาชีพเขาอายก็เลยกลับบ้าน ครับขอบคุณนะครับขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ปรบมือดังๆให้กับท่าน